พาไปเที่ยวหนึ่งในจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยอันดับต้นๆในญี่ปุ่นหุบเขาโครังเคไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้
ที่ เป็น
โดยการจะมาหุบเขาโครังเคเนี่ยก็จะค่อนข้างมายากนิดนึงนะคะ ถ้ามาเองก็จะต้องต่อรถหลายต่อ รอบรถน้อยอีก แต่โชคดีที่รอบนี้เรามากับทัวร์ของ Planet Holiday Travel เลยทำให้ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ก็นั่งรถบัสสบายๆถึงที่เที่ยวแบบไม่เหนื่อย หุบเขาโครังเคเนี่ยเป็นหุบเขาที่ตั้งอยู่ในเมืองโตโยต้าจังหวัดไอจิไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสะพานไม้สีแดงไทเกะสึเคียวที่พาดผ่านแม่น้ำโทโมเอะจุดนี้เป็นสัญลักษณ์ของโครังเคเลยค่ะ แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตอีกด้วย และถ้ามองออกไปบริเวณหุบเขา เราก็จะได้เห็นต้นไม้ใบไม้หลากหลายสีสันสีเขียวสีน้ำตาลสีแดงปะปนกันไป รวมทั้งที่นี่ยังมีต้นเมเปิ้ลกว่า 4,000 ต้นอีก ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่น้ำในแม่น้ำลดแบบนี้ เราสามารถลงไปเดินบริเวณโขดหินริมแม่น้ำได้ด้วยค่ะ ได้สัมผัสบรรยากาศใบไม้ที่ร่วงโรยตามสายลมที่พัดผ่านตราตรึงใจสุดๆค่ะ แนะนำเตรียมเมมโทรศัพท์มาดีๆนะคะเพราะเราสามารถถ่ายรูปเก็บได้ทุกจุดเลยจริงๆ ระหว่างทางกลับเราก็จะเจอร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขนม ร้านของฝากรายล้อมอยู่ตลอดทาง น่าซื้อติดไม้ติดมือไปหมดเลย ใครที่ดูแล้วอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศญี่ปุ่นสวยๆแบบนี้ เราแนะนำทัวร์ของ Planet Holiday Travel เลยค่ะ ทัวร์ดีมีโปรไม่ทิ้งไม่เททัวร์จองหน้าร้านและกรุ๊ปเหมาทั่วโลก ราคาสบายๆแต่ได้ไปแบบพรีเมียม